น้องเบาน้องเบาไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไอ้ยาไฟไหม้วะมีควันหมอกมานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟไหม้นี่ไฟไหม้ ใช่ใช่ใช่นั่นไฟไหม้ ไม่ใช่เยะแมงไฟไหม้ อะไรวะ ยากชิบหายเลย น้องจุน้องจุเอาปืนมายิงแกให้อ้วนหน่อยเอาปืนมายิงแกให้อ้วนหน่อย ได้ครับได้ครับ เปียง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  ฮะ ไอซา ฮ่า อย่าทิ้งผมไป ทำไมต้องทิ้งผมไปด้วย เอาก็มาจกกระป๋องไงโอ้เพิ่งตัดผมเลยเสร็จอย่าทิ้งผมว้า หมอผมป่วยหมอผมเป็นอะไรเหรอครับ ฮะเยอรมัน บงชูกะบะกะดะเซกะดะเบกะโซ โอ้โหพูดได้ขนาดนี้นะครับมึงกลับบ้านได้เลยโอเคครับหมอขอบคุณครับเย้ กูไม่ต้องรักษาผู้ป่วยปัญญาอ่อนอีสัตว์เอ้ย แปะเอาถั่วฝักยาว2 กิโลครับกิโลกรัมเหรอ กิโลแม่นว้ายฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีสิมึงไม่มีสิ ไอสัตว์เอ้ยเสือมีโอ้โหแม่งกูต้องพามันไปด้วยโอ้โห ไม่น่าเลยกู ทานผักบุ้งเยอะแล้วสายตาจะดีหมอทานทุกวันเชื่อหมอนะ หมอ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 อยู่ทางนี้ครับหมอ โคตร3 กระป๋องน้ำเขียว2 กระป๋องทั้งหมดเท่าไหร่แปะ แบบว่าทั้งหมดมัน5 กระป๋องนะโอเคไปกูไปที่อื่นก็ได้ ไอสัตว์เอ้ย